สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ฤดูหนาว ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สำหรับเพลงที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในนี้ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องสภาพอากาศในฤดูหนาว สภาพอากาศในฤดูหนาวนะคะ เป็นช่วงที่เปลี่ยนจากฤดูฝนมาเป็นฤดูหนาว โดยสภาพอากาศในฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง อุณหภูมิจะลดลง ทำให้อากาศหนาวเย็นนั่นเองค่ะ และสอง จะมีหมอกลงในตอนเช้า และสาม จะมีลมแรง และสี่ จะมีน้ำค้างมากในช่วงเช้าและเย็น ถ้าบางพื้นที่นะคะ ที่มีอากาศเย็นมากๆ เราก็จะพบน้ำแข็งเล็กๆ เกาะตามยอดหญ้า หรือที่เราเรียกกันว่าแม่คะนิ้งนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนจะนานกว่ากลางวัน โดยพระอาทิตย์นะคะจะขึ้นช้าและตกเร็วนั่นเองค่ะ สภาพอากาศในฤดูหนาวนะคะ จะมีความหนาวเย็นแตกต่างจากสภาพอากาศในฤดูอื่น ดังนั้นเด็กๆนะคะจะต้องรู้จักวิธีดูแลตัวเอง ควรอาบน้ำอุ่นหรือไม่ควรอาบน้ำเย็นจนเกินไป และสวมเสื้อผ้าที่หนาเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ต่อไปครูมีใบงานมาให้เด็กๆทำด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูใบงานกันเลยค่ะ